โจ พร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โจ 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 โจสาวนี่สาวสาวสาวจีสาวตะโบสาวจีแบสาวให้จีสาวให้จีสาวสาวจีสาวจีสาวแบสาวสาวจีแบสาวจีที่สี่ที่แปดที่สองที่สามที่สี่
แล็บ22 บาร์
พี่เจนไปนอนกันนะ
ฮะ
อืมว่าไง
ข้าเดามาช่วย
อ๋อ
เขาเฉยๆตอนแรกข้าจะให้เขาช่วย
เองเด้า
ตอนนี้เหมือนข้าต้องมาช่วยเขาแล้วอ่ะ
ทำไมอะเองมาอยู่ยาวเลยไหมน่ะ
ไม่อ่ะ แบบว่า เขาเหมือนเพิ่งตีครั้งที่สองเองมั้ง
อืม
โอเค
ก็เลยแบบว่ายังไม่ค่อยแบบไอ้นี่เท่าไหร่
อ๋อเหรอ
ท่อข้าจะมาเรียนรู้ระบบแก๊งซะหน่อย
ซื้อกับพี่เจนแล้วพี่เจนเขาขายข้าว
มีแก๊งข้าไหม
ข้าวหมูทอด
แก๊งข้าจิมโบ้
แก๊งยังจะตียังอ่ะ
แก๊งข้าจะตีเราวันที่8วันที่9
เมียไม่บอกอ่ะ โอ้
ฮะ
ยไม่บอก
ไม่เป็นไรเองก็รอ
แต่ว่าวันที่8วันที่ดาวข้าไม่ว่าง
เอาใช่เองแข่งใช่ไหม
ไม่รู้อ่ะเหมือน
ไม่สรุป
เขาเลื่อนอ่ะ
เองทำบัตรยังเนี่ย
20,000
ทำแล้ว
ถ้า80ก็ประมาณ1.6 ล้าน
ไหนอะยังเอามาดูดอก
พี่ แจกปะ
ก็ที่เองดูเมื่อวานเนี่ย
ตาก่อน
ข้าเด๋อเด้าตู้ด้วยแหละข้า
แปดแสน
ขึ้นรูปอ่ะ
800,000
ใช่หรอ
อืมแลบลิ้
คนเขาพิมพ์ดีกันเต็มไหมเองแลบลิ้นเหรอ
นอ่ะ เออแลบลิ้นเหรอ
ยูไม่มีตังค์
ลูกข้าแลบลิ้นเหรอ
เออคนน่าจะพิมพ์ดีกันเต็มอ่ะ
ตังค์ใช่ค่ะ
เยอะ
เองแลบลิ้นเหรอ
พิมพ์ดีเต็มเลย
ใช่หรอ
เออ
เอาดีเองแลบลิ้นเขาก็พิมพ์ดีกันเหรอ
อืม
อ๋อ
สูตรดำด้วย
ของข้าก็ไปโดนเอ๋ยมานะพิมพ์ดีกันแบบทวิตปัดแบบไม่หยุดเลยอะ
พี่เหมาไปเลยพี่
ทวิตลั่นจัดอะ
ทวิตลังจัด
เหมาไปเลย
อืมของข้าทวิตลั่นจัดอะตอนข้าไปเล่นสตอรี่ที่นู่นอะ
อื่นมาเหรอ
ใช่ข้าไปซ้อม
แล้วเองจะไปไหนต่อเนี่ย
ข้าก็ซ้อมยาวๆเลยพรุ่งนี้ข้าไปซ้อมรัดโบ
โอเค
ใช่
เดี๋ยว
ช่วงนี้
ข้าจะบิน
เอาพี่เธอต่อยหนูทำไมอ่ะ
เอ้าเองจะอยู่เองจะบินแล้วเหรอ
พี่ไปซื้อข้าวหมูทอ
วันนี้ข้าจะไปแล้วข้าหิวข้าว
10 จานนะหนู
อืม
กินน่ะ
เองก็กินข้าวสิ
เราเล่นลี่
ไม่เอาข้าต้องไปกินข้าต้องออกไปกิน
อ้าวเหรอ
อืม
เองไม่กินตรงนี้เลยเหรอ
มันกินไม่ได้ มันต้องออกไปกิน
ทำไมอ่ะ
หนูต้องไป
ไม่เอาอ่ะ มันกินที่ร้านอร่อยกว่า
อืม กินแบบร้อนๆอ่ะนะ
ใช่
ในไฟหนูว่าพวกเรา ไม่ยอมเอาศพออก หนูไปถาม
อันนี้เป็นไง story
รถเราไม่ล็อก
ชาดอยี่ ก็สนุกดีนะเราเหมือนเรียนรู้อ่ะ
หรอ
ชอบเรียนรู้หลายๆอย่าง
ตอนแรกเราคืนแล้วนะพี่
ตอนแรกเราจะมาเรียนรู้จากเขาเหมือนตอนนี้เราน่าจะไปสอนเขาบ้าง
แต่เราไม่เอาศพ
อืมเองไม่คอไฟเลยบ้างเนี่ยฮะ
อุ้ยข้าบอกอยู่ชุบเพื่อนชุบเพื่อน ได้ศพเขาแล้วดอก
อืม
บอกทุกอย่าง
ไม่เคยเล่น เอาศพไปซ่อนอ่ะ เราไม่เอาศพ
เองจะไปพักแล้วใช่ไหม
ใช่ พี่เจทเขาไปไหนหายไปตั้ง2
โอ้เคย
วันละ
อืมข้าก็ไม่รู้เหมือนกันเอ้าเอง
เอ็งเจอพี่เจทบ้างไหม
เองจีบพี่เขาอยู่ใช่ไหม
จีบบ้าอะไรข้าจะจีบได้ไงเขาเป็นพี่ของข้า
เอ้าเขาเห็นอยู่ด้วยกันข้านึกว่าเองจีบอยู่
ไม่ข้าเป็นพี่น้องกันจะไปจีบได้ไง เขาว่าดีจีบข้า
อ้าวเหรอ เอาดี
เขาไม่ยอมบอกข้าไง
เออเองรู้ได้ไงว่าจีบ
ก็เพื่อนข้าบอกว่าเขาจีบ ว่าเขาอะชอบเดียว
อ๋อ
แต่ข้าอยากได้ยินจากปากเขาแต่เขาไม่ยอมพูด
อืม
แต่เขาหายไปเลยนะตั้งแต่วันนั้นน่ะ วันที่เดวบอกว่ามีอะไรจะบอกเดวไหม แล้ว
อืม
สู้โปรกูได้ปะล่ะ
เขาก็หายไปเลยอ่ะ
มึงสู้โปรกูได้ป่ะ
ไม่ว่างหรือเปล่า
ไม่รู้แต่ไม่ โอ้ข้อความที่นี่มันถ้าไม่ได้อยู่เมืองมันจะไม่ดึงเหรอ
มันแล้วแต่รอบอ่ะมันแล้วแต่รอบเลยอ่ะ
เราเลยแบบ ขี้เกียจพิมพ์นะไม่อยากพิมพ์หาใครแล้วพิมพ์ไปก็ไม่เล่าเขา
อืม
ไอเหลือน
ไหนคุย เฮ้ยกูเหลือ
นั่นแหละเองพักผ่อนก็ได้สรุปเองเปลี่ยนบัตรยังเนี่ยเองทำบัตรมาจริงปะเนี่ย
เปลี่ยนแล้ว
ไหนอ่ะเองทำบัตรมาแล้วเหรอ
ในยังไงของเองมาดูหน่อย
อ่าเองดูไปแล้วเมื่อวาน
เอามาดูใหม่
ดูใหม่อะไรให้เองดูไปแล้ว
ดูอีกรอบค่ะยังไม่เห็นเลย
เองเห็นแล้วเองยังขำอยู่เลย
เอาไม่ดูแล้วอันน่ะ
เอาเองยังขำอยู่เลย
ไม่ดูก็ได้ ไหน
เอ้ยเองไม่เห็นจริงเหรอเด็กเมื่อวานอ่ะ
เอามาดูเลย
ฮะ
เอามาดูสิ
ได้เองรอแป๊บนึงนะ
คนดูดุ
แต่ข้าไม่เคยโกหก อืม
ไหนรูปก่อน
เตียอีเวนเหรอ
ไหนบัตร
นี่ไงข้ากดอยู่
มาแล้วนี้ไม่ใช่แล้วร้อย
เอาข้าให้เองดูแล้วเมื่อวาน
ไม่เล่นไม่เอาละ
เอา
ไปแล้วไปนอนดีกว่าน่ะ
เองไม่เชื่อ
คนหลอกลวง
เอาเออ ข้าหลอกเองตรงไหนข้าเองดูแล้วนะเมื่อวานอ่ะ
จะมาพันกูไม่ได้นะเพราะว่า
ไม่มีอ่ะมั่ว
ตอนแรกกูมาแล้วคนมัน
ดูดิข้าใส่ยูนิคอร์นทั้งตัวเลย
อืม เอาดียูนิคอร์นทั้งตัวเลยเหรอ
น่ารักไหมยูนิคอร์นอ่ะ
น่ารักยูนิคอร์นอ่ะน่ารัก
โอ้โห ข้าอยากเป็นยูนิคอร์น
เองอยากเป็นยูนิคอร์น
ใช่
อืม
ข้าอยากเป็นยูนิคอร์นข้าอยากขี่ม้าโพนี่
เอาเองไม่เชื่อเองถามผีที่อยู่รอบตัวข้าเลย
ไหนผี
เนี่ยอยู่รอบตัวข้าเลย
ไหนผี ไหนผีออกมา วิญญาณทั้งหลาย
อยู่รอบตัวข้า
ที่วนเวียนอยู่ณที่นี่ หรืออยู่ในหลุม
คืออะไร คืออะไร
ออกมา
อุ้ยขอโทษ
แม่
ไม่เป็นไรค่ะอุ้ย
แม่ครับ เขาเกลเขาไม่เชื่อว่าผม
จุนนะหวัดดีนะ
ไอ้นี่ตั้งรูปบัตรเป็นเด็กแก้มอ้วน
ใคร
เด็กแบบสะพายกระเป๋ากำลังจะออกจากบ้านอ่ะ
ชอบเหรอ
ใช่ครับ
มีจุนนะมีกระต่ายด้วย
ใช่ค่ะ
น่ารักจัง
ใช่ไหม
ชอบน่ารัก หนูเพิ่งตีเสร็จ
เกลเราไปนอนก่อนนะเกล
โอเคเฟยฝันดีนะ
ฝันดีครับผม
หึ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
คุณ
คุ้มใคร คุ้มหนูเหรอ
ก็ที่คุยกันอยู่ในตู้ไง
อ๋อพี่เหรอ
ใช่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอ้าอย่าง story จบแล้วไม่ใช่เหรอ
หนูเพิ่งจบเมื่อกี้แต่ว่า มันจะต้องตีต่อวันอาทิตย์เหรอ
เมื่อกี้
อืม
ครับ
story มันจบตี 2ไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่จบตี 2แต่ว่าเดี๋ยวก็จะตีต่อวันอาทิตย์
มิเกล
อ้าว
อ้าว
ชอบหายไปไหนอ่ะ
แคสชัวร์มิเกลเจ็ดบอกคิดถึงอ่ะ
นะ ฮะ
เจ็ดบอกคิดถึง
คิดถึง
ใช่
พี่เจนหายไปไหนอ่ะ
อืมพี่เจ็ดไม่อยู่ค่ะ
พี่เจนไม่อยู่ตั้ง2 วันละ
ประมาณนั้นแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะพรุ่งนี้พี่เจ็ดมา
จุนน้ารู้ได้ไงว่าจะมา
เอ้าก็เป็นลูกชายของคุณน้าไงคะ
นอ
ใช่เขาบอกคุณน้าไว้น่ะ
มีคนบอกหนูว่า พี่เจเขาชอบหนู
ใช่ เจ
จริงเหรอ
ใช่ แต่เขาเกรงใจคุณอาน่ะ เขาเลยไม่กล้าบอกหนู
ชอบหนูนี่นะ
ใช่
พูดก็ไม่ชัด
พี่เจ๊กใช่ไหมมามี
ใช่พี่
ทำอะไรก็ไม่เป็นอ่ะ
พี่เจ๊ชอบมีเดล
ปากก็ เลอะ
ใช่เห็นไหมเนี่ย
ทาแป้งก็หน้าขาว ชอบอะไรหนูดอง
พี่เจ๊ชอบมีเดล
เขาชอบทุกอย่างที่เป็นหนูไง
ใช่
มิเกลโดนนี่ว่าโดนอุ้มตอนอยู่เลเบลไหมใช่ไหม
ใช่
นี่ลงไปช่วย <laughs> นี่โดนอุ้มเออ
คือจะบอกว่าเป็นพระเอกเหรอ
ไม่ใช่
คือจะบอกเป็นพระเอกใช่ไหม
ไม่เขาโดนคนเดียว
จะสื่อว่ายังไง
เดลจะบอกว่าเดลอ่ะโดนขับรถชนแล้วก็ตาย
โอ้ย
อ๋อชวนตายเลยเหรอ
อย่างนี้ทำไม่ถูกนะครับ
ถ้าโดนชวนตายเยียวสามารถบอกเขาได้ว่า
เดี๋ยวหน่วยสวัสดิ์ต้องลงไปเคลียร์
ตอนแรก พี่เขาบอกแล้วเขาก็ชุบ แต่พอชุบปุ๊บเขามาตีเดลปั๊บแล้วเดลก็ตายต่อ
โอ้โห
โอ้ยไม่ถูกต้องไม่ถูกต้องอย่างยิ่ง
ใช่
แบบพอเกิดมาปุ๊บหนึ่งเดียวปั๊มยาได้ทีนึงแล้วเขาก็ตีเลย
ชอปเปอร์แคท
อยู่ดีผมก็แค่ต่อ
ไม่เป็นไรเอาใหม่
ไม่ถูกต้องนะครับ
เพราะว่าวันนี้เขาเหมือนแบบมั่วๆกันอยู่เลยเพราะบางคนไม่รู้ด้วยว่าแบบมี story ได้ไง
เหรอวะ
แม่เริ่มชอบไมออโต้ละชอปเปอร์
มึงอะมั่ว
ไม่แบบ
แล้วไหนบอกว่าจะไม่เดือ
แม่ครับ
เดลก็เลยมาอยู่
ดิดบอกว่ากูนอนแล้วอ่ะดิดพูด
อันนี้ใครบอก
พี่โซบอกค่ะ
อย่างนี้อ่ะ
ไม่เดือจริงๆไม่เดือ
ไม่เด้อครับ
ผิดพลาดนิดหน่อยไม่ปกติไม่เป็นอย่างนี้
โอ้ เดี๋ยว แรกเลย
ไม่พี่จะบอกว่าสกอร์ทอนอ่ะมันน่ากลัวนะ
เฮ้ยเอาดีเว้ย
จริง
ใช่จะสื่อไว้อย่างนี้
แต่ไม่ชอบกฎอันเนี้ยกฎที่คือสมมติถ้าเราแค้นเนี่ยเราโดนตัดเออ
ผมจะเติมกาชาเล่นไอ้นี่ใช่ไหม
เหมือนกฎเนี้ยเหมือนกฎเนี้ยเขามาตั้งไว้สำหรับคนที่มันเหลี่ยมแค้นอะ
แล้วดิ
ใช่ก็นั่นแหละ
งงปะ แต่ว่าบางคนอ่ะ
พรุ่งนี้จะไป
ถ้าเขาแบบขับเข้าหลุมดำอะไรเงี้ยมันก็ซวย
อะไร อ่ะ
งงไหม
หนูนี่โดนหลุมดำมาทั้งวัน
เปิดประเด็นมาโดนไปสามคนเลยอะไอเรื่องหลุมดำคนในแก๊งเรา
เออเดี๋ยว
เราก็ทำบ้างดิไม่เห็นเป็นไรเลย
อ้าวทำยังไงอ่ะทำไม่ค่อยเป็นอ่ะ
เขา
เดี๋ยวเขาหาว่าเจตนา
ด้วยหน่อยได้ไหม
นะว่าไงนะนะ
เจ็ดเขาบอกชอบหนูหรือยังอ่ะ
มึงซีดับทำไม
เขาไม่ยอม
ต้องการอะไร
บอก
ซิกแพคก็ไม่มี
เขาไม่ได้บอก
ต้องการอะไรสังคม
ชอบหนู
อืมเขาว่าอยากบอกอยู่นะ แต่ว่ามันมีคำว่าพี่น้องมาค้ำคอไว้น่ะ แต่แม่ก็เชียร์แล้วนะเอ้ยไม่ใช่แม่สิคุณน้าก็เชียร์แล้วนะว่าให้บอกหนูอ่ะ
นมผง
แต่หนูก็แต่หนู
พี่ชอบทำอะไรครับ
อ่ะ หนูเพิ่งรู้จักพี่เจเด
ขอคุยกับดิลลี่แป๊บหนึง
แล้วหนู ก็ ตอนนี้หนูคิดกับพี่เจเป็นพี่ชายคนนึงค่ะ ว่าพี่เจเขาดูแลหนูดีมาก
ไปวันนี้เอ๋อบอกเพื่อน
แล้วอนาคตล่ะ
อันนี้นายเอ๋อไหมเพื่อน
อนาคต
วันนี้แฟนแปด
ว้าย
อนาคตหนูไม่รู้เลยค่ะ
โอเคก็ปล่อยให้มันเป็นเรื่องอนาคตอ่ะเนาะ
จนน้าเชียร์เหรอเนี่ย
ใช่เขาบอกว่าเขาชอบหนูน่ะ
แล้วปกติพี่เจเขาชอบใครไหมอ่ะ
ไม่เลยอ่ะตั้งแต่มาเป็นลูกของคุณนะก็ไม่เห็นบอกเลยนะว่าชอบ
บอกไม่เป็นเหมือนกันอ่ะ
มาบอก
อธิบายไม่เป็นอ่ะ
ว่าชอบมิเกลน่ะ หนูคนแรกเลยที่เจนมาบอกคุณน้าว่าเขาชอบหนูอ่ะ ปกติไม่เคยเห็นเจนอยู่กับสาวเลย
เล่าไหนเองบอกว่า
ไม่มีเลยครับไม่มีเลย
เองไม่ได้นี่ไง
โดนปล้นหมดเลย
อะไร ข้าไม่ได้อะไร
เอาตอนนั้นเองยังบอกว่าเป็นแค่พี่อยู่เลย
ก็เป็นพี่น้องข้าก็คิดกับพี่เจแค่พี่น้อง นี่ก็ข้าก็คิดว่าพี่เจก็เป็นพี่ของข้าเพราะพี่เจก็ดูแลข้าดีเหมือนพี่ชายคนนึงเลย
เอาเหรอ
ใช่
มิเกลคิดกับพี่เจแค่
พี่น้อง
ไม่ค่อยมีข้าวเลยหิวข้าวจังเลยอยากได้ข้าว
คิดแค่ไหนนะ
มาอุ้ม
คิดแค่พี่ชายนะ
ขอเน้นๆเลยขอเน้นๆเลย คิดแค่ไหนนะ
หนูคิดกับพี่เจแค่พี่ชายค่ะ
พี่เดียวพูดอะไรนั้นตะกี้เสียงมันตัดอะ
เสียงตัดเหรอ
ใช่พี่เดียวคิดกับพี่เจษแบบไหนนะ
ตอนนี้หนูคิดกับพี่เจแค่พี่ชายนะ
แค่นี้จริงๆใช่ไหมคะไม่ได้ไปไหนเลยก็คือแค่คิดแค่
ทำไมเขาเน้นจังอ่ะ
ใช่เหมือนมันจะได้ชัดเจนไง
ใช่จะได้ชัดเจนน่ะ
ขายข้าวไปไหน พี่ครับแถวนี้มีใครมีข้าวขายไหมครับ
นะไม่มีค่ะ แต่ว่าหนูมีให้อยากกินเหรอ
หิวข้าวจังเลย
ผมจะซื้อเอามาไว้ให้น้องๆในแก๊ง
แล้วมิเกลชอบใครบ้างไหมอ่ะ
หนูยังไม่มีคนที่ชอบเลยนะ
ถ้าบอกว่าไม่ชอบใครน่าจะเยอะกว่านะครับผมแนะนำให้ทำอย่างนี้
หนูไม่ค่อยรู้จักใครด้วย ตอนนี้หนูกำลัง ศึกษาเรียนรู้แล้วก็ แบบว่า ใช้ชีวิตอยู่ที่นี่แต่ก็ยังไม่มีคนที่ถูกใจ
ให้แนะนำไหมให้แนะนำไหม
ใครอ่ะ
เชียว
ไม่ดัด
ฟัง
ไอ้เหี้ยพี่แบม
คืออะไรอ่ะ
เอ้เจียว
แล้วหนูชอบคนแบบไหน
ไม่น่าใช่ละอันนั้นเขาปั่น
ใช่ค่ะ
หนูชอบคนที่มีตังค์ดูแลหนูได้ พูดเด้อเด้อน่ารักแค่กับหนูนะ
โอเค คุณนัทจดแล้ว
ขอแค่ดูแลหนูได้แล้วก็เอาใจใส่หนูพอ
ถ้าฟาร์มข้าว40จานมาให้นี่ พอดูแลได้ไหม
โอ้งาน
40 จาน หนูด้วนเลยเดียนอ่ะ หนูกินอย่างเดียวเลยนะ
ดูจากแก้มเองก็รู้ละ
เขากลัวหนูลำบากน่ะ
แต่จริงๆ หนูไม่ค่อยขัดสนการกินค่ะ หนูจะขัดสนเรื่องเงินมากกว่า
ขัดสนเรื่องเงิน
ใช่
อ๋อโอเคค่ะ รับทราบค่ะ
อันนี้จูนะจดให้ใครหรือเปล่า
จดให้ลูกชายค่ะอากิ
มาแล้ว
ไวจัด
อาจีรู้ไหมมิเกลคิดกับพี่เจทแค่ไหน
พี่น้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ยคืออะไรอากิคิดแค่ไหนนะ
แค่ไหนนะ
พี่น้อง
อะไรนะพี่อากิเสียงตัดอีกแล้ว
พี่เจทเป็นได้แค่พี่น้อง
ดอกดูเดียวเพิ่งรู้จักเขาด้วยอ่ะ
เดียว
แล้วเขาก็แบบเข้ามาหาเดียวเพราะว่าเดียวเป็นน้องด้วย
ที่เดิมเนี่ยผมยืนอยู่ตรง
เพิ่งรู้จักกันเนาะจะให้ชอบกันได้ไงเนาะ
ชอปเปอร์มิเกลคิดกับเจทแค่ไหนนะ
แค่พี่น้องครับผม พี่น้อง พี่น้อง พี่น้องอ่ะ พี่น้องอ่ะ
เออเป่งได้แค่พี่ชายอ่ะเนาะจะไปเป่งอะไรอย่างอื่น
เออ จริง ได้แค่นี้ก็ดีเท่าไหร่
ไม่ค่อยดูเลยกลับมาพี่เจตมอม
พี่ท็อปเปิดซาวแพดเพลงนี้ให้ฟังหน่อย
ปิดไปแล้วเอ้ยนั่นลบไปแล้วอ่ะ
เอาเขาเงียบกันหมดเลย
เอ้าทำไมเงียบ
มามีบินไปลาดฟ้ามาหรอผมไม่เจอมามีตั้ง2 วัน
ใช่ อยู่ลาดฟ้าเป็นหลักเลยจนกว่ามี story อ่ะ
ฮะ คือมีจะย้ายไปอยู่ลาดฟ้าหรอ
ใช่ สักพักนึงอ่ะ จะกลับมารัดส้มตอนที่มี story นะ
อ๋อแล้วมันมีจะมี story ได้ไงอะมันไม่ได้อยู่ร้านส้มเลย
อืม
มันมีไม่มาร้านส้มแล้วก็หา story เลย
ว่าไงนะ มีไม่ได้ฟัง ขออีกรอบ
มันมีจะมี story ได้ไงมันมีไม่ได้อยู่ร้านส้ม
มี story
มีที่นี่หรือเปล่า
มี story ไหมคะ
มีที่นี่
มีที่นี่แหละ
มีวังไหนอะมีแต่ไพ่อะ
มีวันที่8วันที่9
2 วันเลยเหรอ
เออตีกับใครอ่ะ
ใช่ ครับ น่าจะศิลทีฟน่าจะศิลทีฟ
สุร
แต่สูตรเราลงพรุ่งนี้มั้งเห็นลุงเขาประกาศแล้วว่าของเราลงพรุ่งนี้ แต่ว่าพรุ่งนี้เราก็ไม่ได้ใส่อยู่ดี เราได้ใส่ตอนดึกๆเลยอ่ะแม่
เออครอบครัวนี้น่ารักจริง
เราก็มา act ตอนดึกๆก็ได้
ใช่ครับจริง ๆ มันลงวันนี้อ่ะ จริง ๆ มันลงวันนี้แหละ แต่มันบั๊ก
ได้
กับใครอะพี่ช็อป
ศิลทีฟน่าจะศิลทีฟ
แก๊งสูตรสีครีมอ่ะ
น่าจะใช่นะ
อืม
อากิเป็นไงบ้าง story วันเนี้ย
story วันนี้หรอ สนุกสุดๆไปเลย แต่ว่าหนูเกมรอบหนึ่ง แล้วก็หนูก็จะกลับเป็นอะไรไม่รู้ขึ้นรถแล้วก็โดนตี โอ้ได้มาเดือหนึ่งแล้วก็ป้าหนีไปนอนแล้วป้าไม่สบายป้าปวดหัว
ของ ของเล่นแม่พอไหมอ่ะ
พอครับแม่เพิ่งเปิดกาชาไงช็อป
อ๋อเออเออใช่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 
เยอะเลย นี่ไงแม่ถึงบอกว่าช็อปเมากับแม่
ผมเติมมาดีกว่า800
เติมเลยกาชานี้ได้ปืนด้วย
ไม่ใช่ไม่ใช่คนละกาชา
กาชาวอริเออร์
อันนี้กาชาไว้เล่น story
อันนี้แนะนำนะมิเกลมันคุ้มมาก
จริงเหรออากิ
ใช่ครับมันคุ้มมากมา
ใช่มันเป็นแบบของเล่น story เลยครับแม่ทั้งแบบยาตันยาวิ่ง
ใช่
AED อะไรแบบนี้ครบเลยครับ
ใช่ เวลาเล่น loop ก็จำเป็น
แต่ว่าจะเติมไว้สักเซตหนึ่ง
อ่า
เวลาเล่น loop ก็จำเป็น
ไม่ค่อยอยากเล่นอะอยากเล่นของธรรมดา
ของ ระหว่างทาง ก็เปิดกัน
ผมซื้อข้าว
ถ้า story อะคุ้มมากเลยบอกเลย
เนี่ยผมจะหมดแล้วนะผมว่าต้องเติมเพิ่มละ หมดละก๊อกแรก
ร้อนได้เว้นไว้ให้พี่
เฮ้ยใครอยู่กับเพื่อนอ่ะตามเพื่อนเข้าวอลหน่อยดิจะได้ช่วยกัน
ตอนนี้ เต็มแล้วเพราะว่าพี่เลนไปอยู่เดลิเตอร์ตอนนี้น่าจะเต็มละ
ตัดสินใจ ไอ้เหี้ย ใครมีเพื่อนตามเพื่อนหน่อย
พี่เรนออกริปเปอร์แล้วไม่ใช่เหรอ
กลับไปจะกลับไปอยู่ริปเปอร์เพราะว่าจะเล่น story
อ๋อจบ
จะไปตีกับพี่แสงอ่ะ
ใช่
เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เฮ้ยม้าหนูจะบอกว่า
มีเจลไม่
ถ้าพรุ่งนี้หมามาหลังตีสองแล้วเขายังอยู่พาแฟน
เดี๋ยว จะไปนอนแล้วค่ะ
แป๊บนึงนะมิเกลไม่แป๊บนึงนะ
ไม่
ทำไมมันเร็วขนาดนี้อ่ะ
น่ารักจังเลย
หนุ่มที่ไหนอ่ะเป็นแฟนอากิอ่ะ หนุ่มแก๊งไหนอ่ะหนุ่มแก๊งไหน
เดี๋ยวพามารู้จัก
เอ๋อากิคืออะไร พี่อกหักมาแทบเลย
เดี๋ยวพามารู้จัก
อากิมีอะไรนะ มีอะไรแล้วนะ
มีแฟนแล้ว
ขออีกครั้งเอาแบบแน่นๆน่ะขอแน่นๆน่ะ
หนุ่มมีแฟนแล้ว
คนคะ
คนเดียวคนเดียว
อ๋อ
มีทำดีๆผีเศร้าซึมกันหมดแล้ว
ผีเศร้าซึมแล้วนะ
ผีเปลี่ยนอารมณ์ไม่ทันแล้วนะ
ส่วนอากิกระตริ้วเลย
ระหว่างนี้ตามเพื่อนให้หน่อยผมกำลังเอาของให้
ไอตอนแรกผีล้านลาตอนนี้ผีเศร้าซึมเลย
พี่วันนี้
ตอนแรกผีล้านลาผีอยาก
ไม่ดักไม่เด็กปะ
เดี๋ยวนี้
ใช่ไหมใช่
ไม่ตริ้วแล้ว
เป็นแฟนกับพี่ชีเดลไง เมื่อกี้พี่ชีเดลพิมพ์
มีอะไรนะ
พี่มีแฟนแล้ว
ที่เขาพิมพ์ดีดีดีกันแล้วพี่เจลบอกแฟนหนูค่ะน่ะ
อากิเขาบอก พี่บอกแม่ป้าช้ำรัก
อ้าว
พี่เจลไปนอนกันแล้วมันบางคนปิดคอมไปแล้วอ่ะมันบอกผม
โทรหาโอยะดีกว่า
อ๋อคนที่ยังอยู่ในเมืองอ่ะลองตามคนที่ยังอยู่ในเมือง
หนูขอโทษค่ะ โอ้ย หน่อยนะค่ะ
โหลอยู่ไหนอ่ะ ทำอะไรอ่ะ
เออเขาขอโทษ
อยู่กับแฟนไหม
เขาขอโทษเขาขอโทษ
อ่ะแฟน
เขาขอโทษ
รับคำขอโทษ
กันเลยนะ
โอ้ เองต่อ
โอเค
2516
เราไปเลื้อนกันเถอะปะ
ไปเลื้อน
ไปเลื้อนกัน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 
เอาคนเข้าวอลเสร็จหมดยัง
ที่จริงหนูจะไปนอนแล้วเนี่ยแบบนี้แต่หนูเห็นแบบนี้มาหนูก็เลยเข้าไปเลย
จะไปนอนไหมล่ะ
มันไม่มี
มัน
พรุ่งนี้หนูตีเฮียนต่อแต่ว่าหนูไหว
ไม่ได้ใหญ่อะไรแค่หมายถึงว่า
โอเค
เดี๋ยวกำลังคิดอยู่ว่าจะเอาซื้อยากันเอามาแบ่งดี
ว่านะแต่ว่าถ้าสมมติหนูเงียบๆไปก็คือ
ไหม ยากันกันหรือเปล่า
หนูไปละ
โอเคครับ ไป
ใครไม่ค่อยมียากันบ้างในวอล
บ้าง
มีผมมีที่มี
ไป let's go
ก็ไปกันหมดเนี่ย
ชับไปไหม
อ๋อก็พอมีใช่ไหม
ครับ
ใช่
ยากันอ่ะ
หนูมีค่ะเดี๋ยวในไฟใช้หมดเลย
ผมดูวันนี้นะ
พอมีเกลพอมีไหมครับ
หนูมีนะ
แล้วพวกเพื่อนๆหนู
ขอจากพี่โซหมดเลย พี่โซเขาเป็นสปอนเซอร์ให้
ก็จะมี M100 ไหม
เอาเขาไปไหน
คืออะไรพี่อันนี้คืออะไร
ขอโทษครับก็คือเดี๋ยวผมจะเอาตังแก๊งไปซื้อข้าวแล้วก็ซื้อยากันเก็บไว้ให้นะ
ข้าว่าข้าจะไป
เดี๋ยวประมาณวันพรุ่งนี้ใครเจอผม
ก็
ทักผมได้แล้วเดี๋ยวผมจะเอาให้เท่าที่ในตัวมีจะให้เรื่อยๆให้ทุกคนนะหรือว่าไอ้เหี้ยตรงนี้ใครจะเอาก่อนไหมล่ะ
อันนี้คุยกันไว้ก็น่าจะรับเองกันด้วยพี่
เองจะไปพักหรือจะไป
เห็นแล้วตอนลงมาช่วยเพื่อน
เอางี้ก่อน
ผักเป็นปลาเลย
ใช่ใช่ก็มันก็มีคนที่มันไม่ค่อยมีเงิน
เอาอีหมอเองจะไปกิน
ก็เลยเดี๋ยวเอาตังแก๊งก็ได้ส่วนหนึ่งก็ได้เดี๋ยวจัดการให้ไม่เป็นไรหรอกไหนๆตั้งแก๊งพวกเองก็เป็นคนส่งมาอยู่แล้วนะ
ไปไหน
พุ่งชนด้วยสำหรับพีเอล
เลเวลแดงเอ้ยไม่ใช่กระดาษแดงค่ะกระดาษแดง โอเค bye bye ค่ะมิเกล
ไปเจอกันครับ
มิเกลก่อนไปขอถามได้ไหมว่าคิดกับพี่เจษยังไงนะ
คิดกับพี่เจฟเป็นพี่น้องค่ะ
เนี่ย
อุ้ย
ต้องซื้อเลยอีกปะวะอยากถามความ
โอเคชื่นใจ
ไปพักได้แล้ว
ไป
เก่งมากวันนี้เก่งมาก
ยาวิ่งนี่มันเท่าไหร่พี่มันถูก
เซฟแป๊บ
ยาวิ่งไม่รู้
ฟ้องหมี
แปด 20,000อะ
ยาวิ่ง
อยู่ไหนนะลืมเมื่อกี้
ยาวิ่งฮะยาวิ่ง10,000แล้วก็ยาตัน 15,000
เอา 15,000
มังกร
ยากันตัน 15,000ใช่ไหม
อ๋อมังกร
ผมจะไปซื้อสองอย่างผมจะจูจ้า
เดี๋ยวผมเอาตังแก๊งไปซื้อพวกยากัน
สนุกเลยดี
รันเวย์
ข้าว
รันเวย์รันเวย์เลเวลแดง
แล้วก็เดี๋ยวจะเอามาแจกให้อีกทีนึงแต่ผมไม่มีรถโลอ่ะเดี๋ยวผมจะหาคนช่วยแล้วกันแล้วเดี๋ยวจะกระจายให้ทุกคนส่วนใครมีแล้วก็
ไปแต่ว่า
เก็บไว้นะ
กำลังคิดอยู่ว่าจะ
เอาของตัวเองใช้ไปก่อนเพราะว่ามันมีคนที่ไม่ค่อยมีเยอะวันนี้ล้มกันเยอะไงเดี๋ยวเอาตังค์แก๊งออกมาให้โอเคป่ะ
นี่
ไปนี่ไง
หรือว่าใครมียากันตันเยอะๆขายแก๊งไหม
ไม่มีเลยแต่วันนี้ที่เหมือนไม่มีกันเพราะว่าแบบพอไฟแรกแพ้ get ป่ะ
โอเคครับเจอกัน
จะโดนปล้นไปหมดตัวเลยอ่ะ
ออกก่อน
get ใช่ไหม
สวัสดีครับ
ฝันดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
get ป่ะเพื่อน get ป่ะ
เองขอน้ำหอมขวดนึง
คือตอนแรกอ่ะเราอาจจะเตรียมกันแล้วเว้ยแต่เหมือนไฟแรกเราแพ้เราก็เลยโดนปล้นแล้วทีนี้พอเรารอดมาเราก็ไม่ไปรีที่ตู้อ่ะ get ใช่ไหมมันก็เลยเป็นภาพแบบนี้เว้ยแต่ถ้าเรารีก็ไม่รู้อ่ะหรือว่าคนไม่มีวะแต่เราโดนปล้นอ่ะน่าจะใช่เพราะว่าผมก็โดน
ใช่มาเห็นใครไม่รู้บอกโดนเป็น10เลยยูก็โดนเป็น10เลย
ประมาณนั้นเลย
โดนเยอะมาก
ใช่ไหม
โดนไป10 อัน 11 อันอ่ะ
ถ้างั้น
ไปครับ
ที่เพื่อนจะทำก็ดีนะเพื่อนแจกก็ดีเพื่อน
รอแป๊บนึงครับ
ได้
ไม่มีแต่มันไม่กล้าพูดอ่ะมันก็ดีแล้วที่แจก
โอเคเจอกันครับ
เดี๋ยวผมเอาตังค์
บ๊ายบายครับอุ้ยตัวค้างปะเนี่ยโอเคเองไปส่งเองไปตรงนู้นดิ
แต่ผมว่าน่าจะชนะนะถ้าเล่นกันดีๆเพราะตอนนี้
ขอพูดหน่อย
ไอ้เราคืนนะเว้ยแต่รถมันเอาศพออกไม่ได้รถมันลบ
เขารอเนี่ยเขารออยู่คนเดียวบ๊ายบายนะ
โอเคครับ